คุณรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเราอะมี creator ทั่วโลกประมาณ 67 ล้านคนแล้วนะ ทั้งโลกใบนี้ และอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ เขาบอกว่าจะทะลุ100 ล้าน โอ้โห เยอะสุดๆ Goldman Sachs เนี่ยเขาก็บอกว่า 97% ของตลาด creator ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือเป็นมือสมัครเล่น มีแค่ 3%เท่านั้นแหละค่ะ ที่เป็นมืออาชีพแบบเต็มเวลา มีอาชีพเป็น content creator ตรงๆเลย แต่ว่าอะไรคะ กลุ่มไอ้ 3%เนี้ย เป็นกลุ่มที่กินรายได้หลักเกือบทั้งหมดของวงการ creator เลยนะไอ้แค่ 3% สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ประเด็นชาวมนุษย์เงินเดือน วันนี้นะคะก็เป็นประเด็นชาวมนุษย์เงินเดือนประจำวันพุธนั่นเอง วันนี้เราอยู่กันในโหมดของการเมาส์ธุรกิจแบบเล่าสู่กันฟังนะคะ ทั้งข่าวเด็ดในวงการอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ หรือถอดบทเรียนเรื่องเก่าๆ ไปส่อง business case นู้นนี้นั้นโน้นกันสักเล็กน้อยว่าใครเขาทำอะไรยังไงกันนะ เราก็มาฟังกันเพลินๆ พอให้ได้มุมคิดน่าสนใจไปเมาส์ในออฟฟิศของเรานั่นเอง วันนี้นะคะก็ด้วยความที่เป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่ <laughs> เราเพิ่งเข้าวงการ เราก็เลยแอบไปศึกษาด้วยความสนใจสักเล็กน้อยว่า วงการแวดวงครีเอเตอร์เนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ เขาเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ Creator Economy หรือว่าเศรษฐกิจ Creator นะคะก็ข้อมูลส่วนใหญ่นะคะจะมาจากรายงานล่าสุดของ Goldman Sachs Global Investor Research เป็นเรื่องของ Creator Economy นะคะซึ่งปล่อยออกมาเมื่อประมาณช่วงต้นปี 2025 นี่เอง เป็นรายงานใหม่ล่าสุด สดๆร้อนๆกันไปเลยนะคะบอกเลยว่ามีข้อมูลน่าสนใจมากมาย คุณรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเราอะมีครีเอเตอร์ทั่วโลกประมาณ 67 ล้านคนแล้วนะ ทั้งโลกใบนี้ และอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ เขาบอกว่าจะทะลุ100 ล้าน โอ้โห เยอะสุดๆ คืองี้ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของ Creator Economy ก่อน คือทุกอย่างอ่ะมันเริ่มจากยุค social boom เนาะ ใครๆก็หยิบนู่นหยิบนี่มาสร้างคอนเทนต์ถ่ายรูปแชะถ่ายวิดีโอนิดนึง โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาก็คือกลายเป็นคอนเทนต์กันครีเอเตอร์กันได้เลย ทุกคนก็สร้างกันขึ้นมาจากที่ต้องเป็นเนื้อหามาจากสื่อใหญ่ๆ มาจากโทรทัศน์มาจากนู่นนี่นั่นโน่น ต้องเป็นสื่อใหญ่เท่านั้นกลายเป็นใครก็ได้ละ ใครก็มี เนื้อหาของตัวเองมีคอนเทนต์ของตัวเองได้ จากโพสต์เล่นๆบางทีบางคนก็ขยับกลายมาเป็นอาชีพจริงจัง กลายเป็นการสร้างรายได้ในหลากหลายช่องทางเลยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ Goldman Sachs เนี่ยเขาก็บอกว่า 97% ของตลาดครีเอเตอร์ในปัจจุบันนี้นะคะก็คือเป็นมือสมัครเล่น มีแค่ 3% เท่านั้นแหละค่ะที่เป็นมืออาชีพแบบเต็มเวลามีอาชีพเป็น content creator ตรงๆเลย แต่ว่าอะไรคะกลุ่มไอ้ 3% เนี้ยเป็นกลุ่มที่กินรายได้หลักเกือบทั้งหมด ของวงการครีเอเตอร์เลยนะไอ้แค่ 3% รายได้หลักเนี่ยมาจาก 3 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือโฆษณา สปอนเซอร์โดยตรงหรือสปอนเซอร์ผ่านแพลตฟอร์มก็แล้วแต่อันนี้ที่เราเห็นกันอย่างเช่นจ้างรีวิวจ้าง ลงเป็นทำเป็นโฆษณาเลย หรือบางทีก็เป็นคลิปคั่น YouTube คุณดูอยู่คุณไม่ได้สมัครพรีเมียมมันก็เด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยคือรายได้จากโฆษณาก้อนที่1ก้อนที่2คือ commerce ในที่นี้ก็คือพวกขายของคุณก็จะเจออะ บางทีก็ไลฟ์ขายเลยบางทีก็อะ co-brand ร่วมกัน collection by ใครก็ว่าไปหรือบางทีก็มาเป็น affiliate เนาะติดลิงก์ แล้วก็กดเข้าไปก็ได้ส่วนแบ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ก็คือในโหมดของการแบบซื้อขายนอกจากนั้นก็จะมีแบบที่เป็นการสนับสนุนโดยตรงหรือเช่นการสมัครสมาชิกมีคอนเทนต์พิเศษมี community ปิดต่างๆมีให้ทงให้ทิปเป็นต้น นะคะอันเนี้ยก็จะเป็น ลักษณะของเรื่องของรายได้กลุ่มใหญ่ๆนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูในตลาดของคอนเทนต์ตอนนี้นะคะคือคลิปสั้นเนี่ยแรงมากถูกปะอย่างล่าสุดไปถามน้องๆ Gen Z ที่เป็นเด็กฝึกงานเป็นน้องฝึกงานที่ออฟฟิศมาว่าเฮ้ยน้องเวลาถ่าย TikTok อะ น้องดูคลิปแบบนั้นแค่ไหนอะไรเงี้ยน้องบอกนาทีนึงพี่ผมให้ไม่เกินนาทีครึ่งนานกว่านี้ไม่ดูแล คลิปสั้นสุดๆถามว่ามันแรงขนาดนี้แล้ว long form อะพวกคอนเทนต์ยาวๆมันยังรอดอยู่ไหมคำตอบก็คือไอคอนเทนต์ยาวจะเป็นพอดแคสต์จะเป็นไลฟ์สดอะไรพวกเนี้ยมันกำลังโตขึ้นเรื่อยๆนะคุณมันไม่ได้ไปไม่รอดนะไม่ได้มีแต่คลิปสั้นที่ไปได้ สิ่งนี้ก็กำลังโตขึ้นเหมือนกันเพราะว่าอะไรพอคอนเทนต์ขนาดยาวเนี่ยมันสร้างความอินมากกว่าสร้างแฟนเหนียวแน่นกว่าแล้วก็ทำเงินต่อวิวได้มากกว่า พอครีเอเตอร์เขาเริ่ม ทำอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเส้นของความเป็น ครีเอเตอร์กับการเป็นดาราเนี่ยมันก็จะเริ่มเบลอเบลอแล้วครีเอเตอร์หลายคนก็อย่างที่เห็นนะคะเริ่มไปทำเพลงไปเล่นหนังไปออกรายการทีวีนู่นนี่นั่นโน่น ก็เลยกลายเป็นว่า พอคอนเทนต์มันออกไปมันก็มีช่องทางมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง ถ้าเราไปดูหันมองกลับไปที่ เรื่องของ แพลตฟอร์มเนี่ย ตัวแพลตฟอร์มเองอ่ะเขาไม่จ่าย Creator Fund แบบเดิมแล้วนะ แบบที่อ่ะให้เงินไปเงินทุนไปแล้วคุณก็อ่ะเอาไปทำคอนเทนต์ไปผลิตคอนเทนต์มาให้หน่อย แต่ว่าเขาใช้เป็น Creator Program ที่ เป็นหลากหลายช่องทางแทน เช่นอ่ะบางทีอาจจะมี revenue share บ้าง บางทีอาจจะมีการให้ tips มี subscription บ้างอย่าง YouTube คุณก็เห็นเนาะ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่ Creator หันไปใช้เป็น third party อย่างเช่นอ่ะก็จะมี Patreon Cameo หรือว่าอ่ะที่จะดัง ๆ อย่างเช่น OnlyFans ต้องไปสมัครสมาชิกรายเดือนอะไร เพื่อดูคอนเทนต์พิเศษ Exclusive อันนี้ก็จะเจาะกลุ่มเฉพาะทางไปเลย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโมเดลรายได้แบบใหม่ แบบใหม่ที่แบบใหม่จริง เพราะว่าจากการเข้ามาอย่าง รุนแรงขึ้นลูกใหญ่ของ AI ก็คือมีการใช้แบบ footage ที่แบบถ่ายแล้วไม่ได้ on air จริง ถ่ายแล้วไม่ได้ลงช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาขาย ให้บริษัทที่เขาเอาไป train AI อ่ะเอาไปใช้ฝึกโมเดล ก็กลายเป็นรายได้รูปแบบใหม่ขึ้นมาอีก อันเนี้ยเพิ่มเติมจากโมเดลเดิมๆที่เราเคยรู้จัก พอ AI เข้ามาไม่ใช่แค่เป็นช่องทางรายได้ที่เอาไปขายสำหรับ train เท่านั้น แต่ตัว generative AI เองก็ทำให้ Creator ผลิตคอนเทนต์ว่ะผลิตคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะ AI Avatar หรือว่า AI Influencer คุณก็จะเห็นเมื่อเร็วๆนี้ที่เขาบอกว่ามีแบบ AI Singer อะไรอย่างนี้ นู่นนี่นั่นโน่นอ่ะถ้าใครตามวงการเกาหลีก็จะมี SM ก็จะมี Navis Navis อย่างเงี้ย เออเขาก็จะเริ่มมีไอดอลที่เป็น AI ขึ้นมาใช่ป่ะ ซึ่งมันก็จะทำงานแทนคนจริงได้ รวมไปถึง AI Voice ทำให้เข้าถึงผู้ชมต่างประเทศได้สะดวก เพราะว่าคุณอยากได้ภาษาอะไรก็ได้ gen ได้หมดบอกมาเลยค่ะ พูดได้ทุกภาษา มันแบบมันสะดวกแล้วมันง่ายมาก นอกเหนือจากเนี้ย เออ มันก็จะกลายเป็นว่า พอเป็น AI Gen แล้วอะคุณก็จะมี สินค้าที่เป็น virtual อะที่สามารถขายได้แบบไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ก็ดี เป็นพวกงานที่เป็น digital download ต่างๆ ก็ดี คุณเห็นปะที่เขาแบบทำเป็น art แล้วก็ไปอัปโหลด แล้วก็คุณซื้อภาพนี้มาใช้ลิขสิทธิ์ซื้อลายมาอะไรเงี้ย ก็ขายได้ไม่จำกัดดาวน์โหลดเลยคือ หรือว่าเป็นสินค้าเสมือนในเกมมาบางคนเคยซื้อป้า skin อะคุณก็ต้องเคยซื้อ skin อยู่แล้วปะเออ หรือว่าซื้อเติมพงเติมเพชรเติมอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็ทำให้มันมีแบบช่องทางรายได้ใหม่ๆ มันแบบไร้ขีดจำกัดมากๆ คือ เต็มไปหมดอะvirtual goods พวกนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่เพิ่มเข้ามาเลยอะแต่ paper เขาก็ไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องของกลุ่มนั้นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะเขาก็มียกเคสที่น่าสนใจเป็นเรื่องของกรณีที่เนื่องจาก Goldman Sachs ก็ศึกษาฝั่งอเมริกาเยอะนะ ก็เป็นตลาดอเมริกาเป็นหลัก อย่างตอนนั้นที่มีข่าวเรื่องของ TikTok ที่ว่าอาจจะแบน TikTok นะคุณทรัมป์เขาก็เลยลองพูดถึงสิ่งนี้ขึ้นมาเหมือนกันในรายงานว่า ถ้า TikTok ถูกแบนในอเมริกาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอก เอ้ย งั้นก็คงจะคนคงหันไปใช้ IG Reels มั้ง หันไปใช้ YouTube Shorts มั้ง ก็ทำให้ มันยังได้แบบทั้งตัวผู้ชม ทั้งตัวโฆษณาต่างๆที่แบรนด์เขาเอามาลง นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลที่เล่า จากสาระสำคัญ จากรายงานของ Goldman Sachs ที่เล่าให้ฟังมาเนี่ย อันเนี้ยคือบอกเลยว่า Creator Economy เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่กระแสชั่วคราวแหละ แต่มันจะเป็นโครงสร้างใหม่ของสื่อและธุรกิจที่ยังจะโตต่อเนื่องเลยอะเราเห็นกันได้อย่างชัดเจน เพราะว่ามันมี drive เนาะ มีแรงขับเคลื่อนจากตัว creator ที่เพิ่มขึ้นก็ดี ตัวเทคโนโลยี AI ที่ทำให้สร้างคอนเทนต์ง่ายขึ้นก็ดี แล้วก็โมเดลหารายได้ที่มันแบบเริ่มมีหลากหลาย มีนู่นมีนี่เข้ามาอีกเยอะ คำถามก็คือ วันนี้คุณที่นั่งชมคอนเทนต์อยู่ที่บ้านนะ คุณเริ่มรู้สึกฟังแล้ว อยากเป็น creator บ้างแล้วหรือยัง economy นี้มันน่าโดดเข้ามาร่วมวงหรือเปล่า เอ้ย เพราะว่าเราโดดเข้ามาแล้วไง ใช่ปะ <laughs> เราก็ มา ใครสนใจก็เข้ามากันได้ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เราเอา report ของ Goldman Sachs มาเล่าให้ฟังนะคะ ขอให้พรุ่งนี้ประชุมไม่เลื่อนแล้วเราจะได้เจอกันตอนหน้าค่ะ <laughs>